ปอ ลักหาเปิ้นใน แก่นสังเป็นมองเจอ เปิ้นอำไปหูก็ ต้องเก็บมานอนฝัน เจอถึงไว้ภายเลียว หูอำเทิกปานนางเจอตื้อก็หักมันอยู่ มุ่งมองเคยโทพัน อยู่กูวันคำ ลอมลอม
ตองให้ไหนได้จ่องมีผลกระทบไปหางกับอันธรรมชาติให้ไหนก็ฮะไหนไหน จึงเหมือนเสื่องว่าจ่องเฮ็ดเฮือน มันว่าเหือม มันเหมือนเสื่องกับเก็บตองเนี่ย
เป็นที่เป็นไพ่เอาหมูมากระทบเนี่ยมันมันแต่เรื่องในกับ
อ๋อ จ่องมีเป็นพิษเป็นภัยหางกับธรรมชาติให้ไหน
ในกับเขาหงกล้วยหง
นี่อันนั้นมันโหกล้วยโหโหธรรมชาติกล้วยเหี่ยกว่าเก้เว้กว่าเก้เหี่ยมาไทยอ๋อ
แล้วก็อัน เหมือนเจิงสมมุติว่าตั้งนาเนี่ยถ้าสมมติมีต้นตองตึงมีหัง จ่องเข้าใจสามารถแก้ปัญหาในไรให้ไหนเอาเหมือนเจิงว่าการปลูก การปลูกต้นเหมาทดแทนแหน่ให้ไหนจ่องเข้าสามารถไปเฮ็ดไรให้ไหนเอา
มีที่ลายอยู่ ซึ่งแม่มันใจหูกับผูก
อ่า อ๋อ เพื่อทำให้เป็นแก้ที่ไหนเอาก็ เฮ็ดเป็นตุ้มตุ้มประมาณกันหืออ๋อ
ยกหางคิดแต้มอ๋อ
อ๋อแล้วก็เพื่อก็ขายใน ปีปีแม่จ่องไรเงินนำค่ะเนี่ย
นี่จะเลยนำอ้อทีนี้มันได้ขายฮะ ทีนี้ก็เป็นไหนที่ค่ะ
ปีก็ได้ประมาณเป็นหมื่นก็ให้อยู่
มันจะลังก่อน
แล้วก็อัน
ไหนรู้
ตีเก็บมาในสมมุติเฮาไพ่แล้วก็เฮาก็มุงเพิ่นในแต่ไรประมาณเจอเจอเจอหลายๆปีอ่ะเหมือนเชิงเฮาก็มุงแล้วเป็นหลังคาให้ไหนเนี่ย
ในนั้นได้อีกก็
สามสี
อ๋อเป็นตอบเป็นการมันก็เป็นทางค่ะเนาะ
ก็มือก็มือ
ก็มุกทีนี้สามปีแม่มองสามปีก็มุกก็สี่ก็มันสี แล้วแต่ไม่ตรงกับจูพระจูหมด
อ๋อ
ผมผมหมดล่างหมดนะ
หน้าที่มันถามมันเนี่ยให้มันถามก็ได้เนี่ย
แล้วก็ที่ก็เทียบให้จ่องป้าก็ป้าเซหรือว่ากว่าก็เหลวให้ไหนคะเนี่ย
เออ
เขาก็พัฒกว่าเนาะ
อ๋อ
ยืนหมอจู้จู้จู้ผาสอขาข้อกว่าจะกัน